สวัสดีทุกคน อ้าว ไม่เห็นมีใครอยู่เลย อ่าทางนี้นี่นา
คุณแม่มามุงทางนี้เลยค่ะ ดูสิ ชุดน่ารักโซคิวมากเลยค่ะ เหมาะกับลูกสาวลูกชายของเราแน่ๆเลยค่ะ
อืม ใส่สบายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย มีใส่ดีๆ ปิดตามองไม่เห็นแล้วเนี่ย
กลิ่นของเขานะคะเหมือนแบบอาหารคนปกติทานเลยค่ะ นี่ขนาดจิ๊บเป็นคนนะคะ
Wow.
ไม่ใช่หมายังอยากกินเลย เมียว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  กุ๊ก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 มาจุ้งมาจุ้งมาจุ้งไปชื่อหยงมาเอามากุ้ง อาเดมามามานี่ อ้าวพี่เบนเนตสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จิ๊บค่ะ มีเจ้านายมาคุมด้วยนะคะ นั่นก็คือชื่อว่าน้องไว้เมาส์ค่ะ
สวัสดีทุกคน อ้าว ไม่เห็นมีใครอยู่เลย อ่าทางนี้นี่นา วันนี้มีอะไรมาให้กินอีกแล้วอ่ะ
เป็นทาสอย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่ะท่านผู้ชม วันนี้จิ๊บเลยมี หก ไอเทมเด็ดค่ะสำหรับนายจ๋ามานำเสนอทุกคนค่ะ ชิ้นแรกนะคะสำคัญกับนายจ๋าของเรามากๆเลยค่ะ ถ้านายจ๋าของเรานะคะหายไปหรือหลงไปเนี่ยเราจะต้องเป็นห่วงแล้วก็กังวลมากๆแน่ๆเลยค่ะ แต่ถ้ามีป้ายชื่อนายจ๋าแล้วก็เบอร์โทรให้ติดต่อกลับนะคะ รับรองว่าจะต้องมีคนใจดีติดต่อส่งคืนกลับมาแน่นอนค่ะ และป้ายชื่อเก๋ๆต้องนี่เลย เอช แอนด์ เอช Pet Tag จากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อ้าว ไม่ใช่ของกินนี่นา แต่ก็เท่ดีเหมือนกันนั่นเนี่ย
และที่มาของร้านนี้นะคะ ก็มาจากเจ้าเฮงเฮงค่ะ น่ารักใช่ไหมคะ แต่ตอนแรกที่น้องมานะคะ น่าสงสารมากๆเลยค่ะ เพราะน้องนะคะ โดนคนใจร้ายค่ะ เอาท่อ พี วี ซี นะคะ ใส่คอ แล้วก็มีเชือกรัดที่ท้องด้วยค่ะ ทำให้น้องเนี่ยกินอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ผอมมากๆค่ะ เจ้าของแบรนด์นะคะ ก็เลยสงสารน้องค่ะ นำน้องไปรักษา แล้วก็เลี้ยงน้องจนสมบูรณ์ แล้วก็น่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วอยู่ๆค่ะ น้องก็หายไปค่ะ แต่ดีนะคะเนี่ยที่หาเจอค่ะ เจ้าของแบรนด์นะคะ ก็เลยเห็นความสำคัญของป้ายชื่อมากๆเลยค่ะ เลยคิดว่าทำขายซะเลย นายจ๋าทั้งหลายนะคะ ก็จะได้มีป้ายชื่อที่จำเป็นมากๆ แล้วก็น่ารักมากๆไว้ติดตัวด้วยค่ะ สวยไหมคะพี่ Bennett เนี่ยค่ะเขามีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ มีทั้งแบบสแตนเลสแบบไม้แล้วก็แบบอะคริลิกค่ะ เดี๋ยวจิ๊บให้ดูเลยนะคะ อันแรกเลยค่ะ เป็นแบบสแตนเลสค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นมาในรูปแบบของทรงกระดูกนะคะ ทนทาน แข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นสนิมด้วยค่ะ เหมาะกับนายจ๋าที่ชอบซนมากๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะ special สุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถนะคะส่งรูปน้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยส่งไปให้ที่ร้านนะคะ วาดรูปน้องหมาน้องแมวลงไปในนี้ได้เลยค่ะ และนี่ค่ะเป็นแท็กไม้น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ พิเศษมากๆตรงที่ว่าเขานะคะ เคลือบน้ำยาเคลือบไม้นะคะ แบบ food grade organic ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ รับรองว่าไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงแน่นอนค่ะ ทั้งน่ารักน่าใช้น่าได้ขนาดนี้นะคะ จะมัวรออะไรกันอยู่ละจ๊ะท่าจ๋ารีบมาสั่งซื้อไวๆนะคะ นายจ๋ารออยู่ และพิเศษสำหรับแฟนรายการ Bennett อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี เจ้าของแบรนด์ใจดีค่ะ บอกว่าจะวาดรูปนายจ๋าให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพียงแค่บอกว่าตามมาจากรายการของเราค่ะ คุณแม่มามุงทางนี้เลยค่ะ ดูสิ ชุดน่ารัก so cute มากเลยค่ะ เหมาะกับลูกสาวลูกชายของเราแน่ๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ชุดหมาแมว จากแบรนด์ลูกพี่มีชุดจากจังหวัดแพร่ค่ะ นี่เลยค่ะ fashionista มากๆเลยค่ะ แล้วก็เนื้อผ้าของเขานะคะ เหมือนแบบชุดเด็กเลย การตัดเย็บนะคะ เรียบร้อยมาก เป๊ะปังมากเลยอะพี่ Bennett ดูสินี่คือเหมือนแบบว่าดีไซเนอร์มาเองเลยค่ะ สวยเนอะพี่ Bennett เนอะน่ารักอะ
ใช่แล้วครับน้องจิ๊บพี่สาวจบแฟชั่นดีไซน์มาครับเริ่มต้นที่เรามาทำชุดให้น้องหมาน้องแมวครับก็เพราะว่าผมกับแฟนอะไปรับน้องแมวมาเลี้ยงครับแล้วก็เหมือนว่าเราอะหาเสื้อผ้าให้น้องแมวเราแบบที่เราถูกใจค่อนข้างที่จะยากเราก็เลยตัดสินใจทำกันขึ้นมาเองเลยครับแล้วพอทำกันมาเองเสร็จปุ๊บเราก็ถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียครับแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนชอบแล้วก็ยุให้ทำขายครับมันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเพจลูกพี่มีชุดครับ
ดีมากเลยค่ะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่หลายคนนะคะ ได้มีชุดคูคูคิวคิวใส่กันหลายบ้านเลยค่ะ ไหน นายจ๋าไปไหนเนี่ย หาเจ้าไว้หมอว่าพี่ Bennett ดูสิหายไปไหนก็ไม่รู้ จะจับมาแต่งตัวโชว์ทุกคนหน่อยค่ะ
อืม ใส่สบายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย มีใส่ดีๆ ปิดตามองไม่เห็นแล้วเนี่ย มีมีขอกระจกหน่อยสิหล่อหรือยัง
เห็นไหมคะว่าสินค้าแบรนด์นี้น่ารักไม่ไหวอ่ะ ต้องรีบตามมาอุดหนุนกันนะคะ เพจนี้เลยจ้า และขอบอกว่าช่างตัดเย็บสินค้าทุกชิ้น เป็นช่างเย็บผ้าชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดแพร่ค่ะ ไม่ใช่ผลผลิตจากโรงงานนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าอุดหนุนสินค้าแบรนด์นี้ก็เหมือนได้ช่วยชาวบ้านให้มีรายได้ด้วยค่ะ จิ๊บว่าน้องๆก็คงต้องเบื่อบ้างอะพี่เบนเน็ตเรากินอาหารเดิมๆซ้ำๆทุกวันเรายังเบื่อเลยค่ะ จิ๊บว่าน้องหมาก็คงไม่ต่างจากเราจริงไหมคะทุกคน แต่จะให้มาคลุกข้าวทุกวันบางคนก็คงไม่ไหวนะคะ จิ๊บเลยมีนี่ค่ะมานำเสนอ นี่เลยค่ะ อาหารสุนัขโฮมเมดจากบัดดี้โบจากกรุงเทพมหานครค่ะ อาหารโฮมเมดเพื่อสุขภาพสำหรับน้องหมาที่ใช้วัตถุดิบเกรดที่คนปกติอย่างเราทานได้ค่ะ เป็นอาหารปรุงสุกรสธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้แต่งรสชาติใดๆเลยค่ะ และน้องๆนะคะจะได้สัมผัสกับ texture ของแต่ละเมนูได้หลากหลายเลยค่ะ ซึ่งเขานะคะจะมีเมนูให้เลือกถึง แปด เมนูเลยค่ะ แต่วันนี้เนี่ยจิ๊บเลือกมา สาม เมนู อันแรกนะคะเป็นนี่เลยค่ะ Meat with Fruit ค่ะเป็นเนื้อผสมผักและผลไม้
Wow.
ซึ่งจะมีวิตามิน เอ และช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งเขาจะบอกพลังงานให้ด้วยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเมนูนี่เลย Fat to Fit ค่ะซึ่งเมนูนี้นะคะจะเป็นเมนูไก่ค่ะ
Wow.
ที่ผสมอกไก่แล้วก็ตับไก่เป็นหลักค่ะ เมนูนี้จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ลดไขมันในเลือด และมีวิตามิน บี หก ด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะเป็นเมนู Good Chef ค่ะ
Wow.
เมนูควบคุมน้ำหนักเหล่าน้องหมาหุ่นหมีทั้งหลายนะคะ ไม่ควรพลาดเมนูนี้ค่ะ นอกจากจะเป็นเมนูที่ช่วยควบคุมน้ำหนักที่ดีแล้วนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วย เดี๋ยวจิ๊บจะแกะให้ดู texture สักหนึ่งเมนูนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่ามันเลิศจริงๆ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจิ๊บจะแกะให้ดู เดี๋ยวจิ๊บจะตักให้ดู กลิ่นของเขานะคะเหมือนแบบอาหารคนปกติทานเลยค่ะนี่แล้วจิ๊บก็เจอสีสันมากมายเลย อันนี้เป็นผัก เป็นป่วยเล้งค่ะ อันเนี้ยฟักทองด้วย แครอท แล้วก็เจอเนื้อสัตว์นะคะ แถมยังเป็นข้าวกล้องอีกด้วย คือเลิศมากอ่ะ นี่ขนาดจิ๊บเป็นคนนะคะ
Wow.
ไม่ใช่หมายังอยากกินเลย อุ่นง่ายได้ประโยชน์ รับรองว่าน้องๆจะเพลิดเพลินไปกับเมนูอาหารที่หลากหลายไม่จำเจ ดีต่อสุขภาพนายจ๋าและยังดีต่อใจทาสจ๋าแบบนี้ รีบไปสั่งซื้อกันได้นะคะ เมื่อกี้มีอาหารแล้วนะคะ เราก็ต้องมีชามใส่น้ำใส่อาหาร และจิ๊บเพิ่งรู้เลยนะคะ คุณผู้ชมว่าการที่เอาชามข้าวชามน้ำเนี่ยวางไว้บนพื้นให้น้องๆกิน ท่าทางของน้องๆนะคะ ในการกินก็จะต้องยืดคอยืดไหล่ แล้วก็งอข้อศอกเพื่อก้มลงไปกินอาหาร ซึ่งทำให้น้องลำบากและอาจเกิดผลเสียต่อสุขภาพน้องๆ ดังนั้นชามข้าวแล้วก็ชามน้ำของนายจ๋าทั้งหลาย ก็ต้องมีขนาดแล้วก็ความสูงที่พอดีค่ะ นี่ค่ะ How to present มากเลยค่ะ มันคือชามอาหารหมาแมวพร้อมโต๊ะไม้ค่ะ จากแบรนด์ Enjoy Wood จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ พี่เบนเนตหิวข้าวไหมอ่ะ No. ไม่หิวหรอ เดี๋ยวน้องเทข้าวให้ เอาปะ อ๋อยน้องล้อเล่นดีกันดีกันไม่งอนนะ ล้อเล่นนิดเดียวเอง อย่างที่พี่เบนเนตบอกค่ะว่าแข็งแรงมีน้ำหนัก ฉะนั้นน้องๆจะกินมูมมามแค่ไหนก็ไม่ขยับจนหกเลอะเทอะ ตอบโจทย์ทาสอย่างเราแล้วก็ดีต่อนายจ๋าของเรามากๆเลยค่ะ สวยงามใส่ใจงานไม้ทำมือ สวยและดีแบบนี้รีบมาสั่งพิเศษเพื่อนายจ๋าคนพิเศษของเรากันนะคะ สั่งพิเศษที่เพจนี้ได้เลยนะคะ พี่เบนเนตพี่เบนเนตร้องไห้บ่อยไหมคะ งอตอบหล่อเลยนะเนี่ย งั้นพี่เบนเนตควรใช้นี่ค่ะ สเปรย์ขจัดคราบน้ำตา จากแบรนด์สนุปแคทจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ รักหลอกจึงหยอกเล่นนะพี่เบนเนตและสำหรับทุกคนที่รักนายจ๋าเป็นชีวิตจิตใจ คงไม่อยากให้นายจ๋ามีขี้ตาเปอะเปื้อนระคายเคืองตาอยู่เสมอ โดยเฉพาะนายจ๋าที่มีสายพันธุ์ที่ตาโตแล้วก็ขนยาว เช่นชิสุหรือเปอร์เซียน ที่บ่อยครั้งจะมีคราบเปื้อนเกอะกังรอบดวงตา สเปรย์ตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆไปเลยค่ะ หลายคนบอกว่าเจ้าสเปรย์ขวดนี้นะคะ เช็ดง่ายไม่ระคายเคือง เลียได้ไม่แสบตาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่มีสารตกค้างแน่นอนค่ะ
เราก็ happy ค่ะพี่เบนเนตผลิตภัณฑ์ของ Snoop Cat Cafe นะคะ มาจากพี่เอ๋อเหลอนี่แหละค่ะ พี่เอ๋อเหลอเนี่ยมีปัญหาคราบน้ำตาเยอะมากๆ เราจึงผลิตสเปรย์ขจัดคราบน้ำตาขึ้นมา บวกกับเราทำคาเฟ่นะคะเราจะมีแมวเนี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวเลย คือเยอะมากๆนะคะ เราจึง ใช้สเปรย์คราบน้ำตาเนี่ยกับแมวของเรานะคะ เกิดผลลัพธ์ดีมาก ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากบอกต่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนที่รักน้องหมาน้องแมวด้วยกันนะคะ แล้วเราก็มีผลิตภัณฑ์อาบแห้ง แล้วก็ตัวแชมพูขึ้นมาด้วยนะคะ หากสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของ Snoop Cat นะคะ ติดตามสั่งซื้อได้ที่เพจ Snoop Cat Pet Store นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากมาเล่นกับน้องแมวที่อุบลนะคะ ติดตามเพจได้ที่ Snoop Cat Cafe ค่ะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้ามีโอกาสจิ๊บจะชวนพี่ Bennett ไปแน่นอนค่ะ มีแมวเยอะมาก ยิ่งเยอะก็ยิ่งต้องดูแลเยอะตามไปด้วย แต่นี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงที่ผ่อนแรงใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวจิ๊บจะฉีดให้ดูนะคะทุกคน ขอดมนะคะ กลิ่นแบบคลีนมากค่ะ คือไม่มีกลิ่นเลย คือรู้สึกว่าปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงของเรามากๆค่ะ
มีมีขอข้างซ้ายอีกนิดนึงอืมสดชื่นมากๆเลยเนี่ยอืมตาใสปิ๊งปิ๊ง
นี่เลยค่ะอันนี้จิ๊บเช็ดมาแล้วนะคะ เห็นสิ่งสกปรกออกมาเลยคือขี้ตาของน้อง แล้วก็ที่มันเลอะเปอะเปื้อนแบบเกลอะกังรอบดวงตาค่ะ หลุดออกมาหมดเลย ดีมากเลยนะเนี่ย ร้านนี้เขาไม่ได้มีดีแค่สเปรย์เช็ดตาเท่านั้นนะคะ ยังมี dry spray สเปรย์อาบแห้ง และแชมพูสำหรับนายจ๋าผิวแพ้ง่ายด้วยค่ะ คืออะไรที่ต้องใช้บ่อยๆ มาหาซื้อได้ที่เพจนี้เลยนะคะชิ้นสุดท้ายขอเอาใจทาสจ๋ากันบ้างค่ะ แต่ถ้านายจ๋าปล่อยอึปล่อยฉี่ไม่เป็นที่เนี่ย ทาสจ๋าก็มึนได้เหมือนกันค่ะ แทนแทนแทนนี่เลยค่ะ จิ๊บขอเสนอผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นและกำจัดกลิ่น สูตรหอมละไมจากหมีเทส Natural Dog Care จากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ หมีเทสเป็นชื่อน้องหมาสายพันธุ์ลาบราดอร์เจ้าของสตอรี่ที่ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์นี้นี่แหละค่ะทุกคน คือน้องถูกย้ายไปอยู่ที่อยู่ใหม่ ไปอยู่กับพี่ชายสายพันธุ์ไซบีเรียน ก็เลยตะเวนฉี่ปักหมุดเช็คอินกันไปทั่ว คุณแม่น้องนะคะ ก็เลยต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดเช็ดถูอยู่ตลอดค่ะ แต่น้องหมีเทสเนี่ยดันแพ้น้ำยาถูพื้น คุณแม่น้องก็เลยลองไปศึกษา และลองทำน้ำยาที่ผลิตจากธรรมชาติมาใช้เอง จึงได้สูตรที่ดีที่น้องใช้แล้วไม่แพ้ ก็คือขวดนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นแล้วก็กำจัดกลิ่น สูตรหอมละไมนี้ทำจากธรรมชาติ ด้วยน้ำด่างน้ำหมักจากสับปะรดแล้วก็มะกรูด วิธีใช้ง่ายๆ แค่ผสมผลิตภัณฑ์ สองถึงสาม ฝาต่อน้ำหนึ่งถัง เดี๋ยวจิ๊บจะมาลองใช้ให้ดูนะคะ เรียกได้ว่าใช้คุณสมบัติจากธรรมชาติในการฆ่าเชื้อ ลดกลิ่น ปรับอากาศในบ้านให้สดชื่น happy ทั้งทาสจ๋าและก็นายจ๋าเลยค่ะ ต้องมีติดกันไว้สักขวดแล้วล่ะค่ะ สั่งซื้อได้เพจนี้เลยนะคะ และ หก สินค้าที่เราไปสรรหามานำเสนอในวันนี้ เราขอการันตีว่าดีจริง เพราะฉะนั้นวันนี้เราขอมอบตาการันตี อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี ร้านเด็ดร้านดีการันตี by Bennett ให้ไปเลยค่ะ ดูแลลูกๆกันอย่างดีแล้ว คุณแม่ทั้งหลายก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ อยากให้ผิวสว่างกระจ่างใส นุ่มนวลชุ่มชื้นกักเก็บน้ำได้ดี ก็ต้องสองสิ่งนี้เลยค่ะ เฮ้ยทำไมมันยากเย็นอย่างนี้นะเนี่ย ดีจริงค่ะ แต่แบบนี้มันยากไป จิ๊บว่าถ้าอยากบำรุงผิวจากสมุนไพร ง่ายๆก็แค่ใช้สบู่เบนเนทสูตรขิงสกัดว่านหางจระเข้ สบู่สมุนไพรเพื่อผิวพรรณของคนไทยที่แท้ทรู สูตรนี้เป็นการผสานแบบหยินหยางที่ลงตัว ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟูบำรุงผิวที่มากขึ้น เริ่มจากขิงที่มีฤทธิ์ร้อน ช่วยกระตุ้นและก็ผลัดเซลล์ผิว รวมถึงเรื่องสิวผดผื่น ส่วนว่านหางจระเข้มีฤทธิ์เย็น ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ลบเลือนรอยแผลเป็น และบำรุงผิวให้เด้งนุ่มน่าสัมผัส แถมด้วยกลิ่นหอมของขิงที่ช่วยให้สดชื่นทุกครั้งหลังอาบน้ำ หอมมากจริงๆค่ะ คนที่ชอบใช้สบู่ขิงต้องไม่พลาดนะคะ และคำถามท้ายรายการในวันนี้ จิ๊บจะให้พี่เบนเนทเป็นคนตั้งค่ะ และผู้โชคดีที่ตอบถูกจะได้รับเซตสบู่เบนเนทฟรีไปเลยค่ะ ฝากช่องทางการสั่งซื้อสบู่เบนเนทด้วยนะคะ สั่งซื้อออนไลน์กันง่ายๆ แค่กดเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนเนท ดอท ซีโอ ดอท ที เอช กดเลือกสูตรที่ใช่ สั่งซื้อสูตรที่ชอบกันได้เลยค่ะ และอย่าลืมติดตามรายการของเราด้วยนะคะ คลิปไหนถูกใจก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจเราด้วยนะ สำหรับวันนี้จิ๊บกับพี่เบนเนทต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากนิยายเบนเนท Love Story เรื่องจอมยุทธน้ำพริกปลาทูกันด้วยนะคะ หาอ่านได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ